ขาย65ว่าติ
ไป
แล้วก็ผู้สอนนี่เดินนั่นเขา
เอาเท่านั้น
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผมวันนี้มาเปิดราคาควายงามครับ อยู่ตอนหน้าผมนี่ควายเถิกนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองโน่นะครับตำบลกุดจับอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ผมอยู่คอกของพ่อน้อยครับ นะ ควายอายุ หลายปานใดนี่ครับพ่อ
ว่าอายุ15 14 10 15เดือนไปอาจารย์
ประมาณ15เดือนนะครับปี2-3เดือนนะครับ โอ้หน้าตาเป็นรอเลย ผมเคยมาถ่ายเทื่อนึงนะครับนี่อยู่ EP 13นะครับที่ใส่เพลงพินนะครับบ่ได้ใส่ราคาไว้ให้นะครับ ผม มื้อนี้
กินดีลูก
ครับ ที่มาเปิดราคาครับ ควายเจ้าเนื้อครับ ผมเบิ่งเนื้อหนังมังสาครับ เป็นสายมั่งไหนครับพ่อ
เป็น ชื่อเอิ้นว่าเหรียญของเพชรอุดรก็ว่าได้
เป็นเหรียญเนาะครับ สายเพชรอุดรนะครับ
มาหลาย
ผม เบิ่ง สังเกตจากลักษณะจังไดครับพ่อว่าเป็นเหรียญ
ออกจากเจ้าของเก่าของเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ แนะนำสายมาวางกัน
อืมครับผม
ผู้ที่เข้าไปซื้อก็จังไดล่ะแบบว่ามัน
มันหลายหลายทอดมากนะพ่อเนาะ
เอาเลยนะ
เฮามักเฮางาม
แม่น
ครับผม
เบิ่งเนื้อหนังกับแม่นอยู่
เบิ่งเนื้อหนังครับ แข้งขาครับผมขาอ้วนตูยูเลยบาดนี่ รูปรอ ครับเดี๋ยวเบิ่งรอบๆตัว ความสูงครับ พ่อ
140บวก
ประมาณ140บวกนะครับ อายุแค่
วัดจะโดนแล้วเดี๋ยวนี้มีบ่ทันได้วัดเดี๋ยวนี้
ครับ อายุแค่15เดือนนะครับ140บ่ธรรมดาครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพื่อนบาทนี่ครับ หางยาวลามดีครับผม กกหางใหญ่ กกหางใหญ่ไข่ตรงนะครับ ไข่ตรงครับ อ้วนพี่ดีขนาด หูนะครับพ่อ
โอ้ยหูหลายเสื่องหลาย กินดีกินง่าย
ลองใบเบิ่ง นี่ ครับ ได้ตั้งชื่อไว้ให้พ่อ
ตั้งซื้ออยู่ซื้อยอดเพชร
ซื้อยอดเพชรนะครับ
มาจากเจ้าของเก่าเขาเจ้า ซื้อมันซื้อยอดเพชรเด้อตาว่าซั่นก็เลยเอามาเอิ้น
เจ้าของเก่าเพิ่นก็ซื้อยอดเพชร
ซื้อยอดเพชร
ตั้งชื่อไว้ให้นะครับ ผม อัตลักษณ์นะครับมีชัดเจนนะครับ ผม ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อยาวนะครับ สีสวยดีครับ รูปรอเลย สีใหญ่ไปหนาอยู่ครับ ผม อายุยังหน่อยๆอยู่ครับ มักแต่ขาเพิ่นนี่แหละเฮ็ดตูยูอยู่ครับ <laughs> โอ้ วันนี้ว่าราคาไว้หลายปานใดครับพ่อ
เปิดก็สิเปิดบ้าง25เนี่ยอาจารย์
25นะครับผม
อันผู้สิมา
ครับ
อยากมาเบิ่งมานั่นก็มีอยู่รถได้เล็กน้อยอยู่ดอก
ต่อรองได้นะครับ
แม่น
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ 250,000ครับผม 250,000นะครับ รูปหล่อนะครับ เอาไปขุนพัฒนาต่อนะครับผม นิ่งดีนะครับ เบิ่งข้อเพิ่นครับ ตาสะออนครับ มีจักโตครับสิเปิดครับมื้อนี้พ่อ
มีอยู่สองตัวอาจารย์
มีสองโตนะครับ มีสองโต ที่เหลือเป็นโคมแม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวชมโคมแม่ลูกนะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ บักเถิกนะครับ ไปเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ พ่อพันธุ์ดีๆนะครับ ไปเลี้ยงไว้อีกจักหน่อยก็น่าจะเซิงได้แล้วครับ ตอนนี้อายุเพิ่นยังน้อยอยู่นะครับ
อยู่บ่ดอนบ่อนออก
ครับผม
คิดว่าเกี่ยวข้าวแล้วสิบ่นั่นอยู่บ่
โอ้ยรอแท้
จักแล้วให้เฮาคิดว่าหว่า
ครับ โอ้ คืองามแท้ครับนี่พ่อ เหลืองหุ้ยๆดีแท้
เล่นได้ตัวเนี้ย โอ้ ตัวถามไปถามไป
อันนี้แหละครับ
เมียเพิ่นมาเนาะ
ไปทับเอกมงคลมาน่ะ
ไปทับเอกมงคลมานะครับ เข้าโครงการบ่ครับพ่อ
อันนี้อาจารย์
เป็นควายเข้าโครงการบ่ครับ
แม่นครับ
เข้าโครงการ เข้าโครงการของไร่โสภีนะครับ
แม่น
ของเอกมงคลนะครับ ได้ลูกสาวออกมาครับนี่ ลูกสาวงามครับ ผิวพรรณนะครับ ขนเหลืองหุ้ยๆนะครับ เป็นตาเบิ่งครับผม งามเลย แม่เป็นสายมาไงพ่อ
ควายพื้นบ้านนะครับ
ควายพื้นบ้านนะครับผม เป็นควายโบราณ
ให้ลูกดีก็เลยเลี้ยงไว้ เลยเอาไปทับพ่อพันธุ์นำเขาเจ้า
ให้ลูกดีนะครับ เบิ่งเดี๋ยวข้าวครับ ให้ลูกดี ความสูงแม่อยู่เท่าใดครับ
130 บวกนะครับ
ประมาณ 130 ครับ ความสูงก็บ่หลายแต่ให้ลูกดีนะครับ นี่
ว่ามันส่งลูกก็เลยว่า ครับ เอาไปนั่นก็มีหยังก่อมันเรามันดีอยู่ผมว่าก็เลยเอาไว้
ครับ ดูหางแม่
โครงการเที่ยว
ครับ นี่หล่าคือผู้งามเลย <laughs>
อมมาแล้ว ครับ ตีมันแม่มันหน่อย จะซื้อได้อยู่ไหม
ว่าราคาบ่ครับ
ว่าก็คันมันนั่นกับหลังไมค์พุ่นล่ะอาจารย์
หลังไมค์เนาะพ่อ อยากแพงไปอยู่แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
<laughs> ครับผม แม่หยังครับนี่ ชื่อเพิ่น
สาวน้อยกีกี้
กีกี้นะครับ
กีกี้กุดจับนะ
กีกี้ครับ กีกี้กับลูกเอกครับ ลูกเอกมงคลนะครับ บ่ได้ว่าราคาเด้อครับผม ให้ชมนะครับ แต่ถ้าอยากได้นะครับ
ได้ครับ พุ่นละ คันมัน
ถ้าอยากได้ก็มาถามครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งอยู่คอกนะครับ คอกของพ่อน้อยนะครับ เดี๋ยวชมโคมต่อไปครับ แม่หยังครับนี่ แม่กีกี้เมื่อกี้ลูกเขาใดแล้วพ่อ ลูกที่เขาใด
อายุติอาจารย์
ครับ ผมเพิ่นให้จักลูกแล้วครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกหัวสาวอาจารย์ ลูกแรก
ลูกแรกบ่ครับ
ครับ
ครับ ลูกแรก แม่หยังครับนี่
มา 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 ลูกมา อันนี้เอิ้นแม่อ่าง
เอิ้นแม่อ่าง
เอิ้น ลูกเหยียบลูก
เอิ้นแม่อ่างนะครับ
มันอ่างยาวอ่างใหญ่ก็เลยเอิ้นอ่าง
ครับ ลูกจักเดือนนี่ครับ แม่อ่าง
มันได้ 20 มื้อแล้วอาจารย์
20 มื้อ ลูกของเอกได้ครับ จักเดือน
มาพร้อมๆ กัน
พร้อมๆ กันนะครับ ประมาณว่าหันฮอดเดือนเนาะพ่อเนาะ
บ่
บ่ทันฮอดเดือนนะครับ แม่อ่างนะครับผม แม่อ่างลูกเขาใดนี่ครับ ลูกที่เท่าใดแล้วครับ
น่าสิห้าตัวเฮ้ยจังใดนี่ล่ะเนาะ ซื้อจากตกต่อพ่อค้าเขามา
เฮาก็บ่ได้ไล่มานะครับผม
เฮาก็บ่ได้ไล่
เฮาตีเป็นห้า
แม่มันดี เฮาเอาไปทับตัวใหม่ก็ได้ดอก เซิงตัวใดก็อย่า ว่าซั่นออกมาแล้วก็
ครับผม
มันก็มาออกลูกนำนะ
ครับผม
ตัวแม่
ลูกแม่นะครับ
ลุกละ ลุก ลุก ลุก
โอ้ ขวัญได้เบิดเลย
ครับ
ไอ้ดิน ไอ้ดิน
แม่อ่าง เป็นควายโบราณนี่เนาะพ่อ
ควายโบราณ
ควายโบราณครับผม ควายอัตลักษณ์มีนะครับ หน้าตาสวยครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องคอนะครับ สองอ่องครับผม เอวพร้าวใหญ่ครับ เอวพร้าวใหญ่เล็บดีนะครับ ลูกเพิ่นก็งามนะครับ
โอ้ บ่ได้แก่ละ
ครับ <laughs> ท้ายด้านหลัง ก็อยากตื่น โอ้ ยาวดี อ่างดี
30 บวกคือเก่าหั่นล่ะ
130 บวกนะครับ 130 บวก เบิ่งหางครับ
น่าจะอยู่ประมาณ
หางน้ำนม
32 ประมาณนี้ล่ะ
ก็มันอยากแล้วบ่เนาะ เถาะ สีใหญ่ๆ กว่าเก่าบัดนี้
อยาก บ้าคันอยากบักนั่นสิบ่เป็นบ้าอยู่บ่
ฟดๆ อยู่บ่
<laughs> ว่าราคาเป็นหลายปานใดครับพ่อ
แม่นี่โคมนี่กับลูกหั่น ว่าอยากได้จัก 80 80,000
80,000 ใหญ่อีหลีแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ อ่างใหญ่ครับ
คันลูกใหญ่แล้วมันสิไปจังหนึ่ง คันลูกน้อยส่ำนี้ก็
ครับ
อยู่กับต้นทุนเขาซื้อมานะครับ
ครับ
ซื้อแพงก็ขายแพง
ซื้อถืกกะ
ก็ขาย
ก็ขายไป ราคาพอฟังครับผม ราคามิตรภาพเนาะ ให้แบ่งปันให้กับชาวเกษตรกรครับ เพิ่นอยากเลี้ยงครับ
หาหญ้าให้แด่
ครับผม ลูกกับพ่อบ้านๆ นะครับนี่
ลูกบ้านๆ
ลูกพ่อบ้านๆ นะครับ
กล้วยปล่อยเป็นกลุ่มเป็นหมู่เนาะ จักสิแม่นตัวใดเซิงตัวใด
ครับ โอ้ ไปเยี่ยมกัน
แม่นครับ ครับ ซื้อมาแล้วก็เลยไปเห็นก็ว่า ครับ เอาไปเลี้ยงครับ ยังได้กินน่องมัน ผมมาบ่ทันโดน
โอ้ หน้าเขางามดีครับ หน้าตาเพิ่นสวยเลยนะครับนี่ ตาเพิ่น นี่แมงกระเบี้ยจับนะครับ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เหยียบลูก เหยียบลูก
ครับ
เหยียบลูก มันสิมาก่อนนะ
80 ต่อรองได้บ่ครับ
ได้บ่หลายครับ
ได้บ่หลายนะครับผม เบิ่งสีเทียบกันครับผม
มีน้ำใจให้กันอยู่ค่ารถค่าลานิดหน่อย
ครับ ครับผม สำหรับคลิปเปิดราคาควายมื้อนี้นะครับ อยู่คอกของพ่อน้อยนะครับ บ้านหนองโน ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับผม มีนะครับสองตัวนะครับ เป็นบักเถิกนะครับ อยู่พุ้นนะครับ รูปหล่อเหมือนกันครับ แข้งขาดีครับ เจ้าเนื้อเลยครับผม ราคา 250,000 นะครับ กับแม่นี่ครับ โคมหนึ่งนะครับ พร้อมลูกสาวนะครับ 80,000 นะครับผม ราคาเกษตรกรเอื้อมถึงครับผม ราคาดีนะครับ สำหรับคลิปการเปิดราคาควายมื้อนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่บ่ว่าสิเป็นอยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม ที่กดชม กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผม เบอร์ของพ่อน้อยครับ
087
087 ครับ
017
017
6961
6961 ครับผม กับอีกเบอร์หนึ่ง ว่าพ่อว่ามีสองเบอร์
085
085 ครับ
451
451
6894
6894 นะครับ พ่อน้อยครับผม
โทรเบอร์นั่นก็ได้
ครับผม ครับ ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ